เปิดคำพูด น้องพายุ กระซิบเตือน แม่ชมพู่อารยาเอฮาเกต อย่าพูดเรื่องเพชรในรายการ ฉลาดมากลูกใครสอนเนี่ย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านชมพู่อารยาเอฮาเกตและน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ ยกครอบครัวบินลัดฟ้าพาลูกๆทั้งสามคนน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ ล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาเปิดบ้านให้ได้ดูในรายการสามแซ่บ โดยมีคุณยายหนิงซึ่งเป็นคุณแม่ของชมพู่อารยามาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วย และทางด้านชมพู่อารยาก็ทำหน้าที่พิธีกรเองและทางด้านชมพู่อารยาได้แซวการแต่งกายของคุณแม่ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งหน้าผม เครื่องประดับ และทางด้านชมพู่อารยาได้ถามว่าเลือกชุดก่อนหรือว่าเรื่องเพชรก่อน ซึ่งทางด้านน้องพายุ ก็ได้กระซิบบอกกับคุณแม่ว่าแม่อย่าพูดว่าเพชรสิเดี๋ยวมีคนมาขโมย ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆคนที่ได้ฟังถึงกับเอ็นดูหนักมากเลยทีเดียว พร้อมกับชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ปลูกฝังมาอย่างดี